ณวันอันแสนสงบสุข นี่แก้วน้ำโอ้โหขยะเต็ม น้ำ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 ไป โอ้ช่วยช่วยเอ้ย ฮาลาโอเคเสร็จละ น่าเอออ้าว อ้าวโอ้เอาขยะมาทำไมเนี่ยโอ้โหรีไซเคิลบ้างก็ดีนะเอ้ยอะไรเนี่ย วะสายหายไปไหนหมด มายากล โอ้ ไอ้เจ้าไอ้เจ้าไอ้เจ้า โอ้โอ้โอเคนี่แหละเออเออเออ เออนี่มันวันที่สบายที่สุดที่ฉันเคยมาเออ อะไรเนี่ย โอ้ยอะไรเนี่ยขวดพลาสติกเออเอาไปรีไซเคิล ขยะรีไซเคิลนี่ อืม นี่ หรือเปล่าไม่รู้รีไซเคิลหรือเปล่าเอา อะไรอีกแล้วเนี่ยโอ้ หวัดดีเพื่อนหวัดดีเออเอาไอติมไหมอากาศร้อนนะ โอ้เออก็ได้นะฉันมีตังค์อยู่เอาไป หนึ่งบาท อืมอร่อยดี ว้า เฮ้ยเอาได้ไงเก็บขยะหน่อยเอา เก็บขยะมันต้องซื้อนะโอ้ได้เลยนี่เนี่ยเอาไปเอาไปนั่นแหละเอาไปเอาเลย จับ สุดยอดส่วนยวดมะพร้าวอ่อนไปเลย นี่ เก็บหมดเก็บเรียบเลยจับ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  จับ ว่าอะไรเนี่ย หวัดดีหวัดดีโอ้หวัดดีเออประสาทหวัดดีว้า จะไอ้ จะเอามาเอามาเอามานี่นี่ เอาไปเลย ได้เลยจัดการเก็บขยะ โอ้สุดยอดเลยโอ้ มีตังค์ไหมตังค์หมดแล้ว อืมฉันพอจะนึกได้นะ นั่นแหละตรงนี้เลย โอ้โหไปจุ๊บ อ่ะเอาไอติมเอาไอติม เอาไอติมรสอะไรครับเอารสอะไรก็ได้ไอ้จับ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  เราเราเราจับจับ เอาไปเลยครับ โอ้เอาไม่เอาเอาเอาตังมาเอาตังมาเนี่ยเนี่ยอืมโปนจนไม่ใช่ ไม่ใช่โปนจนโจรปล้นเออ จับจับเก็บขยะปริวปริวปริวโอ้สุดยอดเลย ปริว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  เอาล่ะไปกันเลยเดี๋ยวจับ โอ้โปยเลยโอ้โหสุดยอดเลยเก็บขยะได้โอ้โห ตังค์เยอะขนาดนั้นเลยเหรอใช่แล้วเพื่อนโอตู้ขึ้นมาโตขึ้น โอ้เอ้ยไอติมเพื่อนมาเร็วไอติม เฮ้ยขอไอติมครับสี่เสียน ครับโอ้โห รัวมากเลย อาเจ๊ เรือดำน้ำลุงตู่ เฮ้ยตามล่าหาลุงตู่ จับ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 ลุงตู่อยู่ไหนฉันจะตามไปหาแก ระเบิดเวลาโอเคไปแล้ว เอ้ยโอ้โหโอ้ยอะไรเนี่ย เออรีไซเคิลในโลกร้อนมากเลยสุดยอดไปเลย จ้าจ้าเจ้าเจ้า เย้เย้เราได้แล้วฮ่าฮ่าโอ้ เออ เออ เออฝันไปอะไรฮะ อู้ ไปเก็บขยะใต้น้ำกันเหรออืม เอาเท่าไหร่ละอารัน เอาห้าเองเหรอโอ้ยอันนี้อันนี้มันแพงเออนี่จับอ้า เออไปแล้ว จับจับอ่ะนี่เนี่ยไปเลยอ้าเอ้ยเจอ ไอ้กด ตื่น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 